สวัสดีครับผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์1999นะฮะวันนี้นะครับอยู่กับ Chevrolet Captiva ปี 2009 นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซล 5 ประตูนะครับอันนี้คือได้ล้อแม็กไปเลย 1 ชุดล้อแม็กนี้สวยมากเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้แล้วข้างหน้าเนี่ยที่เห็นไฟหน้าเนี่ยออกเทาดำเทาดำเนี่ยฟิล์มเนี่ยเขาไปติดมานะฮะไฟไม่ได้เป็นอะไรหรอกฟิล์มเขาไปติดมาอย่างนี้นะแต่สำหรับผมส่วนตัวผมไม่รู้นะใครคิดยังไงแต่ผมโคตรชอบเลยว่ะนะครับแล้วก็ไฟสปอตไลท์ไม่มีแตกหักกระจังหน้านะไม่มีแตกหักแล้วพลาสติกดำเนี่ยข้างล่างเนี่ยไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวเหลือแค่ทำความสะอาดให้นะข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับฟิล์มใส่มาใสกิ้งไม่มีแตกหักเลยไฟหน้าเนี่ยไฟสปอตไลท์ก็เหมือนกันนะครับ โอเคฝากระโปรงเนี่ยคุณอาจจะเห็นอะไรแปลกๆอันนี้เป็นสติกเกอร์นะเขาไม่ได้ทำคาร์บอนเป็นสติกเกอร์มานะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็ล้อแม็ก1ชุดสวยๆเลยสำหรับคันนี้แล้วก็โป่งนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะฮะสวยมากเขาทำสีมาแบบนี้เองนะครับ โอเคกาบเกิบอะไรยังอยู่ครบบันไดมีให้ นะครับ โป่งนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะสำหรับคันนี้ ด้านหลังนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไฟนะติดฟิล์มเอานะครับ แล้วก็ท่อนี้เป็นท่อคู่นะฮะ ตัวอักษร Captiva นะยังอยู่นะครับ ส่วนตัวอักษรไอ้เนี่ยเชฟโรเลตเนี่ยหลุดไปนะฮะไม่มีนะครับ แล้วก็เนี่ยโลโก้อะไรยังอยู่ นะไฟด้านบนยังอยู่ rack หลังคามีให้ แล้วก็ไฟนี่ก็เหมือนกันติดฟิล์มมานะครับ โอเครถ body สวยทรงสวยนะฮะ detail รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยความเว้าความโค้งความนูนอะไรเนี่ยสวยเลยสำหรับคันนี้นะครับไม่มีบิดเบี้ยว นะโลโก้ VCDI อะไรตรงนี้ยังอยู่ นะครับ ไฟตรงนี้ทั้งสองด้านเนี่ยไม่มีแตกหัก อันนี้ rack หลังคานะที่ผมจะให้ดูนะครับฟิล์มก็อันนี้ฟิล์มมืดเลยประมาณ80นะสำหรับคันนี้ นะครับภายนอกก็จะประมาณนี้นะฮะราคาไม่แพงมากนะครับแล้วสำหรับใครที่กังวลเรื่องอะไหล่เนี่ยคุณหยุดความคิดของคุณไปเลยเรามีให้เป็นภูเขาเลากานะครับตราบใดที่คุณยังไม่ขายรถให้คนอื่นเนี่ยคุณขาดอะไหล่ชิ้นไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะดูแลให้นะฮะแล้วก็ฟรีค่าแรงนะครับมีแค่ค่าอะไหล่ที่คุณต้องจ่ายไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่า โอเคครับนี่คือแผงประตูนะครับสภาพดีมากนะฮะอันนี้ไฟครับไม่มีแตกหักนะแล้วก็กระจกไฟฟ้าอะไรเนี่ยยังอยู่ครบปุ่มอยู่ครบ ตรงนี้มือจับเนี่ยอาจจะมีร่องรอยการใช้งานขูดขีดนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็นี่มือจับประตูอยู่ครบไม่มีแตกหักแต่มีเขาเรียกว่าสีลอกเกิดจากการเปิดปิดบ่อยๆนะครับ ลำโพงอะไรเนี่ยยังอยู่ครบไม่มีแตกหักเลยลำโพงตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักนะ สภาพภายในนี่ผมขอบอกว่าโคตรเยี่ยม นะครับโคตรโคตรโคตรเยี่ยมเลยว่ะ AIRBAG อยู่ฝั่งนู้นนะฮะช่องแอร์อยู่ครบไม่มีแตกหักมีจอใส่เพิ่มมาให้แอร์ไม่มีแตกหักนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็มี AIRBAG ด้วยนะ แอร์ไม่มีทะลุไม่มีแตกหักนะครับช่องแอร์ปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับ โอเคแล้วคันนี้เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะสำหรับคันนี้ แล้วก็นี่ครับ ลิ้นชักนะครับเปิดได้นะ เปิดได้2 step เลยนะครับ แล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำนะฮะแล้วก็ หัวเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยแทบไม่มีรอยเลยแล้วก็โซนตรงเนี้ยสวย นะครับสะอาดนะ จะมีเนี่ยที่เขี่ยบุหรี่ที่หายไปนะครับแล้วก็ที่บิด แอร์อะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะฮะยังใช้งานได้ปกติปุ่มโซนเครื่องเสียงอะไรเนี่ยยังอยู่ครบนะฮะแทบจะไม่มีรอยถลอกเลยดูใหม่จริงๆเลยว่ะทุกคน โอเคครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะผมให้ดูคร่าวๆเพราะยังไงก็ต้องเปิดให้คุณดูอยู่ดีนะครับตรงกันแดดเนี่ย ฮะที่บังแดดเนี่ยกระจกอะไรเนี่ยไม่มีแตกหัก นะครับโซนไฟอะไรต่างๆเดี๋ยวผมขอนั่งหน่อยนะ โอเคกระจก อยู่นี่นะฮะไม่มีแตกหักนะครับ ที่ใส่แว่นใช้งานได้นะฮะ ไฟใช้งานได้ปกติเลยครับโอเคเรียบร้อย นะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังกัน นะโซนข้างหน้าก็พร้อมแล้วนะครับทุกคนประตูสวยลำโพงไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ นะครับ อันนี้เนี่ยเขาติดมาเพิ่มเองนะครับเขาติดมาเพิ่มเอง หนังตรงนี้ปกติจะต้องขาดไม่ขาด นะ สภาพเบาะก็สวยนะครับสภาพเบาะสวยสะอาดนะครับถามว่ามีคนนั่งไหมมีคนนั่ง นะครับ สภาพเบาะนี้สวยสะอาด นะครับไม่มีขาดใช้งานได้ทันทีนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับจะไม่ได้ให้ดูแค่นี้อย่างเดียว ตรงนี้นะที่เท้าแขน นะครับที่เท้าแขน เปิดได้นะครับ ทีวีนะครับ ทีวีให้เด็กๆดูนะสำหรับใครที่มีลูกแล้วบอกว่าผมสนใจรถครอบครัวว่ะ เอามาเลยคันนี้นะฮะคันนี้เนี่ยพร้อมนะยิ่งใครมีเด็กเล็กเนี่ยลูกเยอะเนี่ยสบายเลยเพราะว่านั่งได้3แถวนะฮะลูกคุณจะชอบเลยเด็กๆเนี่ยจะปีนเล่นเลยผมบอกเลยคันนี้ผมไม่ได้ขายให้คุณนะแล้วผมก็ไม่ได้ขายให้พ่อแม่เด็กอย่างคุณด้วยผมขายให้ลูกคุณนะสำหรับคันนี้ลูกคุณจะต้องคลั่งและชอบมากนะเพราะเขาจะได้ปีนเล่นเพราะว่าระหว่างที่เขาเดินทางไปไหนเนี่ยเขาอาจจะเกิดอาการเครียดนะฮะซึ่งมันต้องมีอะไรให้เขาปีนเล่นหน่อยเขาสามารถปีนไปด้านหลังได้นะฮะหรือเขาอาจจะชอบนั่งหลังสุดก็ได้นะคันนี้ผมขายให้ลูกคุณนะไม่ใช่คุณโอเคไปดูกันต่อ เบาะเปิดได้สองข้างปกตินะฮะ อุปกรณ์อะไรต่างๆอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในว่า เบาะข้างหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับนี่คือเบาะด้านหลังที่เด็กเล็กๆก็สามารถนั่งได้นะคุณหมดกังวลไปเลยว่าเฮ้ย ลูกฉันจะเซ็งไหมว่าระหว่างนั่งรถไปหรือคุณหมดกังวลเลยว่าเฮ้ยครอบครัวฉันใหญ่ว่ะแล้วจะทำไงดีนี่ไงนี่คือเบาะที่จะแก้ปัญหาชีวิตของคุณนะครับโอเคไปดูกันต่อ เบาะตรงกลางคุณจะสังเกตว่าไม่มีขาดอะไรเลย นะครับไม่มีขาด นะแล้วก็มาดูแผงประตูกันบ้าง แผงประตูก็สวยนะครับ ลายไม้เขาติดมาเองนะครับ ไม่มีขาด ลำโพงเนี่ยไม่ทะลุนะฮะไม่แตกหักอยู่ครบ ลำโพงด้านล่างก็ไม่ทะลุไม่แตกหักนะ อันนี้คือแผงประตูนะฮะแผงประตูด้านข้างคนขับนะครับลำโพงไม่มีแตกหักนะลำโพงตรงนี้ก็ไม่มีแตกหัก นะแล้วก็ปุ่มกระจกไฟฟ้าอะไรอยู่ครบที่เปิดประตูอยู่ครบนะครับ แล้วก็ที่จับก็อยู่ครบไม่มีแตกหักนะไฟด้านนี้อยู่ครบ นะครับแผงประตูเยี่ยมนะ คอนโซลหน้าช่องแอร์ให้ดูกันชัดๆเลย เบาะด้านคนนั่งก็ไม่มีขาดนะไม่มีขาดอาจจะมีลายงาแตกบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของการใช้รถนะครับ แต่ว่าไม่มีขาดเลยนะ โอเคนะก็ประมาณนี้นี่คือเครื่อง 2,000 ดีเซลนะครับ รอยองค์รอยอาร์คอะไรสวยอยู่ครบนะครับ สำหรับใครที่ หารถครอบครัวอยู่เนี่ยคันนี้คืออะไรที่ดีมากนะฮะมันจะติดอยู่อย่างหนึ่งเว้ยที่ผมไม่ชอบอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือสีครับผมเป็นคนไม่ชอบรถสีแบบนี้นะครับแต่ว่าพอมาเจอล้อแล้วก็มาเจอฟิล์มที่เขาติดไว้ตรงไฟหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งก็โอเคอยู่นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูราคาดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับเชฟโรเลตคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 237,000 บาทเท่านั้นนะฮะ237ผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาท48 งวด 60 งวดลองเลือกเอานะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายไม่มีวันหมดอายุจนกว่าคุณจะขายรถให้ที่อื่นไปเลยนะครับ แล้วก็โทรมาเลย 0815198985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 0813142568 K.อมรรัตน์นะฮะ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วยนะทุกคน แล้วก็ Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์ สำหรับใครที่สนใจอยากลองขับเนี่ยผมไม่เคยห่วงรถเว้ยเข้าใจปะคุณมาลองได้เลยเว้ยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีทีถ้าคุณเลยปั๊มพีทีไปนะแสดงว่าคุณเลยแล้วก่อนถึงปั๊มพีทีจะเจอสะพานสีส้มๆนะฮะที่มีคนข้ามได้นะครับพอเจอสะพานเสร็จคุณเลี้ยวเข้าเลยนั่นแหละคือคฤหาสน์ของผมเองนะฮะแล้วก็มาชมรถกันได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงไม่ต้องกังวลหรือใครอยากจะมาดูก่อนแล้วซื้อปีหน้าบ้าเอ้ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอกคุณมาได้เลยคุณไม่ต้องกังวลมาที่นี่นะเราไม่บังคับลูกค้าว่าเฮ้ยคุณต้องซื้อนะครับไม่มีของแบบนั้นเว้ยเข้าใจปะ สมมุติคุณมาดูแล้วคุณไม่ถูกใจเนี่ย ยังมีคันอื่นอีกเยอะให้คุณเลือกนะครับ ยังมีหลายๆคันให้คุณเลือก นะ หรือคุณจะสายเลโทรก็มีพวกนี้นะครับมีอยู่นะฮะแล้วก็มีพวกสายแคมป์ อะไรต่างๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดกับคุณแล้วเว้ยนะแต่ว่ามีรถใหม่เข้ามาเยอะนะครับวันนี้ก็กำลังจะเข้ามาคันหนึงเป็นนิสสันเทียน่า สำหรับใครที่รอเทียน่าอยู่เนี่ยคุณรีบมาเลยเว้ย นะโอเควันนี้เดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ